ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาช่วยแฟนหรือว่าพี่น้ำหวานนะครับด้วยการแปลงร่างเป็น creeper นะครับแต่ว่าเป็น creeper ที่ผมจ้างคนทำโมเดลขึ้นมานะครับก็เป็น creeper ที่แบบหน้าตาน่ารักคือบ้องแบวมากทุกคนนะก็จะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วดูคลิปกันเลยนะครับผมไปกัน
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะขอต้อนรับสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยูฮูก็คือวันนี้นะคะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดกันเช่นเคยกับทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคนถ้าเราจะลงไปไงเนี่ยก็ค่อยๆตัดไม้ลงไปแล้วกันทุกคนว่ะก็ถือว่าเป็นการได้ไม้ไปด้วยก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้เรามาเอาชีวิตรอดเฮ้ย
โอเคคลิปโปหยุดหมดแล้ว โอเคผมขออนุญาตล่องหนก่อนแล้วกันนะครับทุกคน ก็ในคลิปนี้ทุกคนคือผมจะมาช่วยหวานนะครับด้วยการแปลงร่างเป็น
เหมือนมันจะมี บ้านที่มันอยู่ในถ้ำอ่ะทุก เขาเรียกอะไรมันเป็นบ้านเหมือนเป็นโพรงอ่ะ
creeper แต่ไม่ใช่ creeper ใน Minecraft ปกตินั่นเองแต่ว่ามันจะเป็น creeper ที่
นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวหวานจะลองเข้าไปตรงนั้นดูนะ งั้นก็เรามาตัดไม้กันดีกว่า
ผมจ้างคนทำโมเดลมานะครับ
เฮ้ไม่ต้องโดดลงไปให้เสียเวลา
นี่ครับนี่คือ creeper ผมสร้างมา
ลงไปทั้งที่ตัดไม้นี่แหละ
หน้าตาก็จะประมาณนี้
อุ้ยได้แอปเปิลด้วยถือว่าคุ้มดี
แล้วก็สามารถเอาหัวเค้ก
ถือว่าดีอยู่ มาจะตัดลงไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนอุ้ยอ้าวอ๋อแปลว่ามันมีแค่บางที่อันนี้มันน่าจะเป็นยื่นออกมาอะไรเงี้ย
แล้วก็สามารถนอนดิ้น <laughs> แต่ระเบิดไม่ได้นะครับระเบิดจะใช้ mod เอาในวานก็ทำอะไรอยู่เนี่ย
ชืบ
น้องหวานอยู่ไหน
เดี๋ยวหวานกำลังคิดก่อนนะทุกคนว่าหวานจะสร้างบ้านหรือว่าคือเนี่ยมันจะมีพวก monster พวกแบบว่า creeper หรือว่า
น้องหวานเอ้าหวานหายทุกคน เอ้า
skeleton แล้วก็ซอมบี้ออกมานะคะทุกคนซึ่งมันน่ากลัวมากเลยเพราะมันมีเยอะยังไงล่ะ
โอ้นี่ไงเจอแล้วหวาน โอ้ยมี
เฮ้ยมาทุกคนตัดกันเรื่อยๆดีกว่า
แรดตัวอยู่ตรงนี้เลยแรด ผมขอให้แรดนี่ฆ่าหวาน
โอ้ยช่างยาวไกลเหลือเกินงั้นก็หวานว่าหวานมาครับไอ้
คลิปนี้เป็นคลิปช่วยนะ
ที่ขุดเลยดีกว่าเอามาให้หมดเลยนั่นแหละ
ไม่หวานนะครับอะไรอ่ะเดี๋ยวผมจะ
แล้วก็ทำโต๊ะคราฟนะคะโต๊ะนึงโอเค
ช่วยหาหินให้แล้วกันนะหวานนะเดี๋ยวจะ ให้หินไปเยอะเลยนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่เอาไปครับ
เอ้ามันมีหินมาจากไหนอ่ะ
ต้นไม้กินหินเข้าไปครับ
เอ๊ะหรือว่าจะมีใครมาแกล้งเราหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีครับ
ฮัลโหลมีใครแกล้งหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล
เขาจะบอกกับหวาน
ฮัลโหลใครแกล้งออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันให้โอกาสนายในเวลา1
<laughs>
2 3 4 5 6 7 8 9 10
เขาไม่บอกหรอกนี่แน่
ไม่มีอะไรโอ้ อย่าบอกนะว่าแรดตัวนั้นมัน ขี้ใส่เราอะแต่ทุกคนแต่ว่าขี้ทีนึงมันแบบว่าเลือดเราลดเลยเหรอบ้า
เลือดตัวนี้น่าจะตดใส่แกนะหวาน
ขออาหารหน่อยแล้วกันปึ๊บโอเค
โอ้เอาเข้าตัวผมเลย
โอ้ทุกคนอะไรเนี่ย
โอ้ย
หรือว่าเมื่อกี้จะเป็นสัญญาณตอบรับว่าเราโดนแกล้งขออีกทีแล้วกันทุกคนถ้าใครแกล้งออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะใน3 2เสียงอะไรอ่ะอู้ ทุกคนเหมือนเราโดนผีหลอกเลย ทุกคนหมายว่าเรารีบเข้าไปในโพรงบ้านเลยดีกว่า
นี่ช่วยเดี๋ยวแก้ไงทุกคนเฮ้ยขอโทษขอโทษผมว่าผมมาผิดคอนเทนต์แล้วนะ <laughs> ตอนนี้
ขอไปเอาอาหารก่อน โอเคอาหารยิ่งน้อยอยู่
A few minutes later.
โอ้ทุกคนอาหารแล้วลงเร็วมาก
โอเคโอเคโอเคโอ้ยหวานอาหารลดลงเร็วมากเหรอเดี๋ยวฉันจะเอาสเต็กไปกินไหมหวาน
ลงเร็วมาก โอ้ โอ้ ชึบ ชึบ ฮ่าฮ่าพวกนายแกล้งจะไม่ได้หรอกในเมื่อฉันเข้าไปในบ้านแล้วน่ะวะอะอะอะชึบอุ้ยตกใจโกเลมเหมือนในนี้จะไม่มีอะไรนะทุกคนน่าจะมีแต่โกเลม
นี่เอาไป
อันนี้ก็เป็นห้องเฉยๆนะทุกคน
ฉันคือราชาเนื้อเอาเนื้อไป
แล้วเอ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
จะได้หายหิวไงล่ะเอาไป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 
อันนี้คือเนื้อนี่ เอาเนื้อมาจากไหนอ่ะ หรือว่ามาจากโกเลมเหรอโกเลมนี่นายสับฮะไม่น่าใช่โกเลมเหรอทุกคน
มันคือแรงงานของ18
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือแรงงานของ18 วัน
มันคือสเต็กอะไรอ่ะอะ ฉันไม่ได้ทำนะอ่ะฉันไม่ได้ทำนะ
ฉันจะทำ
เป็นอาหารก็เก็บก่อนแล้วกันอุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันไม่ได้ทำนะใครทำอ่ะโอ้โอ้เอออุ้ยมีกล่องเอา
เฮ้ยผมว่าผมแกล้งหวานดีกว่าผมจะเปิดเพลงหลอนๆให้หวานฟัง
ปึ๊บมีอะไรก็ไม่รู้แต่เอาไปหน่อย ชึบทุกคนแบบว่าเราจะอยู่ไม่ได้แหละอยู่ไปก็แบบว่า
อยู่ได้หวานหวานจะหนีไปไหนอะ
มีแต่อะไรก็ไม่รู้ โกเลมก็เหมือนจะสู้กับวิญญาณนั้นไม่ได้ทุกคน
วิญญาณอะไร
ไปดีกว่าเฮ้ยเหมือนจะมีอีกโพรงนึงนั่นทุกคนเดี๋ยวจะรีบไปเอ๊ะเสียงอะไรอ่ะเหมือนใครมาเปิดลำโพงแถวนี้เลยทุกคนหรือว่าจะเป็นในบ้านหลังนี้
หวานโดนแน่ หวานโดนผีหลอกแน่
มันเป็นบ้านใช่ไหมทุกคนหมายผมไม่ได้เข้าใจผิดเองใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะเปิดประตูครับ
มันเป็นเหมือนโพรงอ่ะมันมีไอ้ตรงเขาเรียกว่าอะไรเอ้ยนี่ไงเป็นบ้านจริงด้วย
นี่คือแกล้งหรือช่วยกันแน่เนี่ย เปิดให้ไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวนะโกเลมนี่นายเปิดประตูต้อนรับฉันเลยเหรอบ้าอะไรวะเนี่ยอุ้ยเสียงอะไรอีกแล้วอ่ะอุ้ยเสียงอยู่ใกล้มากเฮ้ยทำไมเสียงน่ากลัวจังอ่ะเฮ้ย
<laughs>
ใครมันมาเล่นแผ่นเสียงอะไรแถวนี้ทุกเมื่อกี้มันก็ขึ้นว่าเล่นแผ่นเสียงอยู่อ่ะ
ผมให้เพชรแล้วกันเป็นของขวัญตอบแทนนะครับการที่ผมแกล้งหวาน
โอ้ทุกคนแย่แล้วว่าเราคงจะอยู่ในพวกบ้านโพรงไม้นี่ไม่ได้แล้วแหละสงสัยเราต้อง
โอเค 64อันเลยทุกคนจะได้ใช้ชีวิตรอดได้นะครับ
ไปหาสร้างบ้านเองแล้วแหละแต่ว่าไม่อยากสร้างบ้านเลยอ่ะมันค่อนข้างจะเสียเวลาแล้วก็ใช้ไม้เยอะมากทุกคน
นี่ ใส่ไป นี่ครับแล้วผมจะอุ้มไปให้นะครับ
เฮ้ยหรือว่าจะไปอยู่ตรงปราสาทนั้นดี
นี
อุ้ย่ แต่ว่าปราสาทนั้นมีพวกแบบว่า
มาส่งแล้วจ้า มาส่งแล้วจ้า
พวกเอ๊ะ
นี่คือ airdrop ครับ
นี่กล่องอะไรอ่ะ เฮ้ย diamond เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะเป็น creeper ที่อยู่ในปราสาทแล้วกันนะครับทุกคนเอาเป็น
แต่มาตอนแรกก็ไม่เห็นจะมีนะโอ้ทำไมหินมันเยอะจังวะเนี่ย
ตอนเช้าแล้วกัน
มาตอนแรกก็ไม่เห็นจะมีนะเราหินไว้ตรงนี้ดีกว่ารู้สึกมันจะเยอะมากเลย
นี่ creeper ผมไปไล่ creeper เลย
แต่
Fake name set creeper โอเคผมเปลี่ยนชื่อเป็น
ก็ ทุบได้นี่มันคือกล่องอะไรของใครเนี่ย
creeper นะตอนนี้
หวังว่าเราปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวผมจะใช้ item ที่มันเกี่ยวกับ creeper แล้วกันนะจาก mod เรา
<laughs> มันก็ลองขึ้นไปดูซิมันจะมีของหรือว่ามีอะไรให้เราเอาหรือเปล่า
ก็น่าจะมี นี่ครับผม สามารถระเบิดได้นั่นเอง
ชืบเจ ฟโอเค
แล้วก็พวกระเบิดไดนาไมต์นะ
หวานรู้สึกว่ามันจะต้องมี skeleton แน่นอนโอ้เรายังไม่มีอะไรเลยอะหวานว่าเรามา
แล้วผมจะเอามาทุกระดับเลยแล้วกัน
craft ของกันก่อนดีกว่า
นี่ครับมันจะมีอยู่ประมาณ
ชึบโอเคเรา craft ชุดเกราะก่อนแล้วกันโอเคได้เสื้อมาตัวนึงแล้วก็กางเกงชึบโอเคกางเกงแล้วก็รองเท้า
6 ระดับ แล้วก็มีคุกกี้ creeper ด้วยโอ้ดีเลยแล้วก็มี creeper wing ห้าปี creeper แล้ว
อุ้ยมันได้ยินเสียง skeleton
มีปี creeper แต่ว่า mod นี้
oh my god แล้วก็เอาหมวกด้วยแล้วกัน
oh my god
A few minutes later.
ชึบโอเคเฮ้ยอะไรเขียวๆอ่ะโอ๊ย
สวัสดีฉัน creeper
ทุกคนใส่ชุดเกราะก่อนมันอาจจะเป็น creeper ก็ได้ชึบ
ฉันเป็น creeper ดีๆนะฉันเป็น
เดี๋ยวนะเฮ้ยฮะ
creeper ด
เดี๋ยวทำไม creeper มันหีน้าตาอย่างนั้นน่ะเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะเฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะทุกคนมันจะต้องระเบิดแน่เลยอ่ะ
กินปีก
แต่ว่าทำไมหน้าตามันเปลี่ยนไปอ่ะทุกคนอุ้ยแต่ว่าหวานยังไม่เห็นครับดาบเลยอ่ะกินปีกทอดไหม
ทอดไหม โอ๊ยเจ้าทำไมหัวสั่น
ปีกไก่ทอดเหรอ
<laughs> What the fuck
ไม่เอาอ่ะไม่ทุกคนแต่ไม่อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะแต่ทำไม creeper มันคุยกับเราได้อ่ะมันคืออะไรเนี่ยไก่ทอดสีเขียวเหรอเดี๋ยวนะหรือว่ามันจะเป็นขาอีกข้างของ
นี่ปีก
creeper บ้า
นี่คือปีก
อะ creeper wing
คลิป ยู
ปีกของ creeper เหรอบ้านี่เป็นปีก
ทอด กับ กี้
creeper ทอด creeper มีปีกด้วยเหรอทุกคนหวานไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะบ้า
ปีกนี่จะเป็นขานะครับทุกคน
แล้วคุกกี้นี่ก็น่าจะทำมาจากหัว creeper ด้วยทุกคนอุ้ยทำไมมันสยองขนาดนี้เนี่ย
สยองอะไรมันก็แค่ขนมหวาน
ไม่ละขอบคุณแต่ว่าอย่าตามฉันมาอีกเลยนะฉันอย่าตามมาเลยนะฉันอยากอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาฉันเป็นคนดีนะ
ทุกคนน่ากลัวเกินไปแล้วว่าเรารีบมา craft ดาบก่อนดีกว่าเผื่อจะมีเหตุอันตรายเกิดขึ้น
ฉันจะบอกว่าฉันเป็นคนดีนะ โอ้ยสมัยนี้นะ
โอ้ย โอ้นี่เหตุอันตรายมาแล้วทุกคนไหน
เอ้ยถ้ามีเหตุอันตราย
มาจากไหนไหนมานี่สิ
ได้โปรดเรียก creeper เพราะ creeper จะไปช่วยคุณเอง
นี่แน่ มานี่สิอุ้ยอุ้ยแรงว่ะแรงว่ะ
เดี๋ยว creeper จะช่วยคุณเอง
นี่แน่ มาดีมาดีในที่สุดโอ๊ยโอ๊ยทุกคนมันขึ้นมาได้ไงเนี่ยเราปิดทางไปแล้วไม่ใช่หรอโอ๊ยอย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
ฉันเป็นคนดี
เอาทุกคนทำไมไม่ระเบิดอ่ะแล้วมันนอน ทำไมมันนอนอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรเนี่ยคือมันล้มแล้วมันลุกไม่ได้เหรออะไรทำไมมันนอนอย่างเงี้ย งั้นฉันช่วยดันให้นายลุกเลยกันฮึบ ฮึบ เฮ้ยอึบแต่ทุกคนมันแปลกทำไมมันไม่ระเบิดใส่เราแต่หวานเคยได้ยินตำนานมานะทุกคนหวานไม่รู้ว่าทุกคนเคยได้ยินหรือเปล่าตำนานที่ creeper มันมี creeper ยิ้มในช่วง ปีไหนไม่รู้จำไม่ได้ทุกคน
creeper ยิ้ม
น่าจะมาในเวอร์ชั่น 1.2 มั้งถ้าหวานจำไม่ผิดนะที่มันมีข่าวมาว่ามีเพิ่ม creeper ยิ้มเข้ามาทุกคนแต่ว่าเขาออกไปแล้วนี่
เอออ่าอ่าอ่าโว้โว้โว้สนุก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 
ถึงตัวนี้มันจะไม่ได้ยิ้มก็เถอะแต่มันก็ต่างจาก creeper หน้าบูดที่เรามีในตอนนี้อะทุกคนโอ้แล้วมันเป็นอะไรเนี่ยเหมือนมันติด bug เลยเหมือนเด็กงองแงได้ของเลยทุกคนแต่ว่าอะไรเนี่ยแกเป็นอะไรของแกเนี่ยทุกคนไม่สนละเราขึ้นไปหาของกันดีกว่า
<laughs>
เรียกว่าได้ยินเสียงโอ้ skeleton เยอะหูเยอะโพดอันนี้เยอะโพด โอ้ยทุกคนเอามันระเบิดแล้วนี่เอานึกว่ามันจะระเบิดไม่ได้ซะอีก ขึ้นไปแล้วจ้าขึ้นไปแล้วจ้านี่กั้นไว้เลยนี่กั้นไว้เลยพวก skeleton ขึ้นมาไม่ได้แน่นอน
นี่ระเบิดระเบิด
ฮึบฮึบ อ้าวทำไมมีแต่ TNT ล่ะอ้าวหวันนึกว่ามันจะมีพวกกล่องซะอีกอ้าวเราขึ้นมาเสียเปล่าเนี่ยอ่ะฉันนึกว่าเธอระเบิดตายไปแล้วซะอีกเอ้าอ่ะเดี๋ยวนะทุกคนเนี่ยเรากินหัว creeper เนี่ย oh my god
<laughs>
ไว้ว่าเราทิ้งดีกว่าทุกคน <laughs> เพื่อความปลอดภัยของกระเพาะอาหารเราเองแล้วเธอ เดี๋ยวนะนี่เธอช่วยฉันเหรอ
โอ้ย creeper บินได้
ทำไมพวกนั้นตายล่ะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เธอลอยได้เหรอเมื่อกี้ฉันเห็นแบบๆนะอ้าว อ้าวนี่มันฆ่าตัวตายเหรอ
ไม่จะอยู่ด้านล่างต่างหาก
อ้าวมันก็อยู่ดีมีสุขนี่เกิดอะไรขึ้นมาทุกอ้าว เอ้าเหมือนมันควบคุมพลังตัวเองไม่ได้หรือเปล่าทุกคนเหมือนมันจะระเบิดก็ระเบิดอะไรเงี้ยไม่ระเบิดก็ไม่ระเบิดเอา ไหวไหมทุกคน อะไรคือการที่มันทำร้ายสัตว์ทุกตัวเนี่ยเอ้ยหยุดก่อนนะทำอย่างนั้นมันไม่ดีนะ creeper เอา ทุกคนนี่มันกำลังอาละวาดอะไรหรือเปล่าเนี่ยเอาเข้าไป เอาเดี๋ยวนะนี่มันพยายามจะพังปราสาทเหรอ เดี๋ยวนะ creeper ที่เธอพยายามจะพังปราสาทเหรอเดี๋ยวฉันอยู่บนนี้นะ
หนีออกมา
นี่เธอทำงี้ได้ไงเนี่ย
นี่มันปราสาท
หนีออกมาแล้วฉันจะหนีแล้วฉันโดดไปฉันก็ตายสิ
ผีสิง
หนีไงเนี่ยเอาตรงนี้แล้วกันฮึบนี่มันปราสาทผีสิงจริงเหรอโอ้โอ้โอ้ค่อยๆลงแล้วกันฮึบเฮ้ยรอดว่ะอู้เกือบไม่รอดทุกคนเหลือสองหัวใจกับอีกครึ่งนึงโอ้เราต้องกินให้มันฮิวก่อนละ แล้วเธอรู้ได้ไงมีปราสาทผีสิงอ่ะฉันว่า skeleton มันไม่ใช่ผีนะมันเป็นแบบว่าพวก monster อะแต่ว่าฉันก็ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกๆนะนอกจาก
นั่นแหละผี
skeleton ที่เยอะมากๆนั่นแหละผีอ๋อก็ใช่อยู่ที่มันเป็นแบบว่าผีโครงกระดูกนะก็โอเคโอเคแล้วเธอมันไม่ใช่ผีหรือไงเธอเป็น
<laughs>
creeper เลยนะเธอเป็น creep อ้าวทุกคนมันเป็นอะไรของมันอีกเนี่ยนี่มันงอแงเหรอทุกคนโอ้ยตายเถอะเหมือนเด็กเลย แล้วเราจะทำไงดีเนี่ยโอ้ยให้ตายเถอะทุกคนเรามาเอาชีวิตรอดนะเราไม่ได้มาเป็นพี่ เอ้ากำลังจะบอกว่าเราไม่ได้มาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
อ้าว ตดแรง
อ้าวตดแรงโอ้ทุกคนแล้วตดทีอ่ะเพชรกับเกาะเพชรแบบพวกเพชรกับเกาะเพชรแล้วก็ดาบเพชรแล้วหายไปหมดเลยอ่ะ
นี่ไง นี่ไงหวาน
เฮ้ยดีนะที่เธอมีพลังเรียกฉันคืนมาไม่ฉันด่าเธอตายแน่ให้ตายเถอะของฉันหายหมดเลยเฮ้ยไล่เก็บให้หมดเลยทุกคน
โอ้ยฉันขอโทษเธอจริงๆนะเนี่ย
เจ้า creeper นี่เนี่ยนะใส่กลับเข้าไปทุกคนปึ๊บดีนะไม่มีอะไรพังไม่มีอะไรแตกสลายแล้วก็เนื้อยังอยู่ครบทุกคนโอเคอันนี้คืออะไรเนี่ยกล้วยเหรอฉันมีอาหารแล้วดิเอ๊ะแต่มันกล้วยอันนี้มันหมุนได้เนี่ยมันคืออะไรเนี่ย
ถือว่าแทนคำขอโทษ
ถือว่าแทนคำขอโทษมันคืออะไรอ่ะมันใช้ไว้ทำอะไรอ่ะ
ลองกด
อันนี้
คลิกขวา
เมื่อกี้คืออะไรอันนี้ก็ creeper เหมือนกันเหรอ มันคืออะไรเนี่ยเธอช่วยบอกฉันหน่อยสิ
ตรงครีปเปอร์
ลองกดคลิกขวาตรง creeper คลิกขวาเหรอ
ใช่แล้วครับคลิกขวา
ปึ๊บโอ๊ะ เฮ้ยนี่ฉันทำงี้ได้ไงเนี่ย
เธอคือ
หรือมันเป็นเพราะ creeper ตัวนี้เหรอ บ้าโคตรเจ๋งอ่ะ
creeper แล้ว
ฉันสามารถเอาไว้ป้องกันตัวได้เลยนะเนี่ย
<laughs> เธอคือ creeper แล้ว
เธอคือ creeper แล้วอะฮะไม่ฉันไม่ใช่ creeper ฉันแค่มีอาวุธของ creeper แค่นั้นเอง
อีก 24 ชั่วโมง
แล้วไอ้กล้วยนี่คืออะไรอ่ะ
เธอจะ
เอ๊ะอ้าวไม
กลายร่าง
่
เป็น creeper
อีก24 ชั่วโมงเธอจะกลายร่างเป็น creeper ฮะ ใช่เหรอ แค่ฉันมีไอ้ตัวนี้ก็คือฉันกลายร่างเป็น creeper เนี่ย โอ้โห โอเคงั้นฉันจะรอแล้วกัน
2,000 years later.
อ้าวหวานกลายเป็น creeper แล้วเหรอเนี่ย
นี่เธอปลุกฉันทำไมเนี่ยฉันกำลังหลับสบายเลยเนี่ย
ว่าไง creeper
กี่โมงแล้วเนี่ย
เฮ้ยพวกมันหวานกลายเป็น creeper เลยทุกคน
ว่าไง creeper เปอร์อะไรฉันก็บอกไปแล้วว่าฉันไม่ใช่ creeper ซะหน่อยเฮ้ยตายเถอะ ทุกคนเอาเป็นว่าเรามาปิดคลิปกันดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่เราเป็น
<laughs>
creeper ได้ไงเนี่ยทุกคนมันกลายร่างเป็น creeper ได้ไง
โอ้ยหวานโอ้ย
เฮ้ยทำไมเรากลายเป็น creeper ที่แถมระเบิดได้ด้วยอะไรเนี่ยทุกคน
กินข้าวกัน
creeper ฉันเป็น creeper ได้ไงเนี่ยกินข้าวกันเอ้าอีอะไรเนี่ยนี่มันอาหารของ creeper แล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่า creeper มันกินขี้อย่าบอกนะที่ผ่านมา creeper กินขี้หมดเลยอะ
ไม่กิน เท่ากับตาย
ไม่เอาฉันไม่อยากเป็น creeper
กินอย่างอื่น
หัวโขกแม่งเลย
เท่ากับตาย
ไม่กินเท่ากับตายจริงเหรอคือฉันจะไม่สามารถมีชีวิตรอดได้ถ้าไม่กินเหรอกินอย่างอื่นเท่ากับตายโอ้ย
<laughs> นอนเต้นอยู่แล้วทุกคน
ทุกคนคือเราต้องกินหนูใช่ไหมเนี่ยโอ้ ไม่เอาหรอกฉันไม่ยอมรับชะตากรรมแบบนี้เด็ดขาดเลยฉันไม่ยอมรับชะตากรรมแบบนี้เด็ดขาดโอ้
นี่บ่นมากนักก็หลังจากนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะผมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าซียูกินนะครับผมนะ
ทุกคนไหนดูสิอ้าว นี่เรายังไม่หายไป creeper อีกเหรอเนี่ย ทุกคนแบบไปก่อนดีกว่าแบบไม่อยากเล่นแล้ว
ก็อยากให้ใครแกล้งใครหรือว่าช่วยใครเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนซียูกินนะครับ
ไม่อยากเป็น creeper ก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด
บ๊ายบาย
subscribe